มีใครรอดูคลิปทำไดอารี่กันอยู่บ้างไหมคะ วันนี้พิงจะพามาทำไดอารี่แบบ weekly ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันวันที่ หนึ่ง มกราคมเลยนะคะ เรามาฉีกปฏิทินของวันที่ หนึ่ง กันค่ะทุกคน จากนั้นก็มาเลือก masking tape นะคะ แล้วก็แปะลงไปในไดอารี่แบบนี้เลย พิงจะเลือกแปะทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ใครที่ซื้อสติกเกอร์ไปอะค่ะ แผ่นรองสติกเกอร์อย่าทิ้งนะคะ สามารถแปะไดอารี่ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็จะมาเริ่มตกแต่งด้วยการแปะวันที่แปะ memo นะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเก็บให้เรียบร้อยนะ เราก็จะแปะ masking tape อันเล็กแล้วก็แปะสติกเกอร์อันเล็กๆเพื่อเพิ่ม detail ความน่ารักนะคะ วันที่ หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต่อกันวันที่ สอง เลยนี่ก็จะเป็น
และ
masking tape ทั้งแถวที่เราจะใช้ตกแต่งไดอารี่ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราก็จะทำการเลือก masking tape มา หนึ่ง อัน จากนั้นก็แปะทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเราก็จะไปฉีกปฏิทินนะคะ
และ
ตัดตัวเลขตามตัวอย่างเลยค่ะ แล้วก็ทำการแปะกระดาษ memo ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะสติกเกอร์ตามให้เรียบร้อยเลยสำหรับพิกัดไดอารี่ที่ใช้อยู่นะคะ
ส
พิงได้มาจากรอบค่ะ ทุกคนก็สามารถเลื่อนดูคลิปที่ด้านล่างได้เลยนะคะ มีคลิปที่พาไปซื้อด้วยไดอารี่ของวันที่สามเนี่ยเราจะแต่งโทนสีฟ้านะคะทำออกมาก็จะน่ารักมากๆเลยค่ะ
แด
ส่วนวันที่สี่เนี่ยจะออกแนวพาสเทลนิดนึงนะคะหลังจากที่ทำไดอารี่มาหลายปีอะค่ะ
และ
ต้องมีคนสงสัยแน่ๆเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขียนอะไรลงไปในไดอารี่บ้างหนึ่งปีอะค่ะ
ใน
พิงก็จะทำไดอารี่ประมาณ สามถึงสี่ เล่มนะคะ ทุกคนก็จะมีเล่มที่ออกสื่อแล้วก็เล่มที่ไม่ออกสื่ออะค่ะสำหรับเล่มที่ออกสื่อหรือว่าใช้ถ่ายคลิปนะคะ
ส
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันค่ะทุกคน แต่ก็จะมีอยู่เล่มนึงนะคะ ที่เราเอาไว้บันทึกความทรงจำแย่ๆค่ะ เพื่อให้เรากลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะได้รู้ว่าเนี่ยปีนี้เราเจออะไรมาบ้างและใครที่กำลังอยากจะเริ่มเขียนไดอารี่เหมือนกันเนี่ยคำแนะนำสำหรับพิงนะคะ
และ
ลองหาสมุดสักเล่มหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ลองมาบันทึกทุกวันดูดูว่าเราชอบหรือเปล่าถ้าคำตอบคือใช่นะคะ
และ
ค่อยขยับขยายในการซื้ออุปกรณ์น่ารักน่ารักตามคลิปได้เลยค่ะสงสัยจะเมาเพลินไปหน่อยค่ะ
ส
และนี่ก็คือไดอารี่ของสัปดาห์แรกในปีนี้นะคะ ใครรอดูไดอารี่ในสัปดาห์ที่สองของปีนี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ
หวัง
ไว้มาทำบ่อยๆนะ